สำหรับคนที่เคยอ่านการ์ตูนมาก่อนนะครับหรือว่าเคยดูอนิเมะมาก่อนจะรู้สึกว่าหลายๆส่วนที่เคยมีในการ์ตูนเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับกับซีรีส์จาก Netflix เรื่องคนเก่งฟ้าประทานหรือ Yu Yu Hakusho กันนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับได้ดัดแปลงมาจากมังงะนะครับของญี่ปุ่นการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่อยู่ในยุค เก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับเป็นช่วงที่การ์ตูนยุคนั้นเนี่ยมีเรื่องที่กำลังดังเรียกว่าหลากหลายเรื่องนะครับอย่างดราก้อนบอลนะครับตอนสมัยนั้นนะที่ผมจำได้นะครับผมจะเรียกเรื่องนี้ว่าคนเก่งทะลุโลกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาใช้ชื่อคนเก่งฟ้าประทานซึ่งผมรู้สึกว่าชื่อนี้เนี่ยเหมาะกับตัวเรื่องมากกว่านะครับเรามาพูดถึงเรื่องย่อเรื่องนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องย่อก็คือพระเอกของเรานะครับอุราเมชิยูสุเกะนะครับซึ่งเป็นพระเอกของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นนักเรียนที่อาจจะดูภายนอกเนี่ย เหมือนจะนิสัยไม่ดีก็ได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะทำให้ทางยมโลกได้เสนอเส้นทางให้สามารถกลับมามีชีวิตได้โดยการแลกเปลี่ยนได้เป็นนักสืบโลกวิญญาณถ้าเกิดคนที่เคยอ่านการ์ตูนมาก่อนก็จะพอรู้เรื่องราวว่าประมาณไหนนะครับแต่ว่าคนที่ไม่เคยดูก็เป็นพล็อตเรื่องที่จนถึงสมัยนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับโดยผู้แต่งของเรื่องนี้ก็คืออาจารย์โทงาชิโยชิฮิโร่นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลยทีเดียวก็เป็นคนที่แต่งเรื่องดังที่เราอาจจะคุ้นก็คือเรื่อง Hunter x Hunter นะครับก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มาก่อนโดยคนที่ได้มาทำเรื่องนี้นะครับให้เป็น Live Action ก็คือคุณซาโตะชินสุเกะนะครับที่ได้ทำเรื่อง Alice in Borderland นะครับจริงๆผมก็แปลกใจนะครับว่าทำไมเขาถึงได้เอาเรื่องนี้มานะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าสเกลของเรื่องนะครับ อาจจะดูเรียกว่าไม่ได้ดู ซี จี ทำยากเกินไปเนาะในความรู้สึกผมที่ได้ดูซีรีส์นี้ตอนเริ่มต้นแรกๆนะครับก็มีความรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับซีรีส์เกาหลีเรื่องความเป็นความตายเรื่องปีศาจต่างๆนะครับโดยพูดถึงนักแสดงแต่ละคนนะครับที่ได้มารับบทนะครับก็ผมรู้สึกว่าบาง character ก็เรียกว่าเหมาะนะครับโดยเฉพาะตัวเอกนะครับเรียกว่ามีหลายๆตัวที่เรียกว่าเหมาะสมนะครับกับบทนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาบางคนอาจจะดูเรียกว่าไม่ค่อยคล้ายกับต้นฉบับในการ์ตูนนะครับแต่ว่าหลายๆตัวก็แสดงออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเรื่องเรื่องนี้นะครับก็เป็นทั้งแอคชั่นนะครับแล้วก็มีความดราม่าเข้มข้นนะครับคนที่ไม่เคยดูก็สามารถเข้ามาดูได้ง่ายนะครับทั้งเรื่องของความสนุกสนานนะครับเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่ผูกกันมาได้อย่างดีนะครับ โดยพระเอกของเรานะครับก็คือคิตามุระทาคุมินะครับหน้าตาอาจจะไม่คล้ายยูสุเกะมากนะครับแต่ว่าในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าเขาเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆเรียกว่าทุ่มทุนสุดๆเลยนะครับดูเหมือนกับฉากแอคชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นฉากเปิดเรื่องการต่อสู้ต่างๆเหมือนกับเขาตั้งใจมากๆเลยนะครับเห็นถึงความ ทุ่มเทและพยายามของพระเอกคนนี้มากๆเลยนะครับ แต่พูดถึงเรื่องการออกแบบเสื้อผ้า ก็มีหลายๆส่วนที่รู้สึกว่ามันค่อนยังมีความแปลกๆนิดนึงนะครับ มีความมันจะเหมือนคล้ายๆคอสเพย์อยู่หน่อยๆนะครับเอามาพูดถึงโบตันบ้าง ถ้าเกิดใครได้ดูการ์ตูนมาก่อนนะจะรู้สึกว่าโบตันในการ์ตูนจะค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็เหมือนกับตัวสูงเนาะ แต่ว่าในนี้เลือกที่จะใช้เป็นน้องที่ตัวเหมือนตัวเล็กลง แล้วก็มีความหมวยมากๆนะครับ อาจจะรู้สึกขัดตานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ดูไปเรื่อยๆรู้สึกว่าน้องคนนี้ก็เรียกว่าเล่นออกมาได้อย่างมีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับตัวเอกของเรื่องคนต่อไปนะอย่างคาวามุระก็เรียกว่า cast ออกมาได้สมบทบาทนะครับ หน้าตา ค่อนข้างที่จะ ดูทรงเกาหลีแล้วก็หน้าตาดีมากกว่าในต้นฉบับอยู่มากนะครับ ตัวฮิเอเอง แล้วก็คุราม่าเองนะครับสองตัวนี้จริงๆตัวนักแสดงถ้าเกิดใครได้เคยเห็นหน้าตาดีทั้งคู่นะครับ พอได้เอามาใส่เสื้อผ้ามาปรับลุคเปลี่ยนหน้าตาให้เข้ากับตัวหนังแล้วผมรู้สึกว่ายังมีความแปลกๆอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดปรับได้อีกนิดนึงก็อาจจะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนสำหรับฮิเอเองนะครับ หน้าตาดูไม่มีเสน่ห์เท่าที่ควรนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆ จริงๆ แค่เริ่มตอนแรกนะ เราก็รู้สึกได้เลยว่า มันดีมากๆ เหมือนกับว่าเขาตั้งใจที่จะทำออกมาให้มันดีที่สุด ฉากที่ชอบที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นฉากที่ต่อสู้กับโกคินะครับ มันเป็นฉากต่อสู้ที่เรียกว่า create นะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แต่สำหรับคนที่เคยอ่านการ์ตูนมาก่อนนะครับ หรือว่าเคยดูอนิเมะมาก่อนจะรู้สึกว่าหลายๆส่วนในเรื่องนะครับ ที่เคยมีในการ์ตูนเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับ จริงๆ ถ้าถามผมนะ ผมว่าตัวซีรีส์เนี้ยมันน่าจะสามารถมีมากกว่า ห้า ตอนได้นะ เหมือนมันจบเร็วไปหน่อยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นซีรีส์ตอนละเกือบชั่วโมงนะครับ ถ้าถามว่าผมติดไหมที่เรื่อง ตัดกระชับมาขนาดนี้ ผมว่าผมไม่ติดนะครับ เพราะว่าบางอย่างในการ์ตูนมันก็อาจจะไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเอามาทำหนังสเกลใหญ่ ผมคิดว่าในเรื่องนี้น่าจะมีซีซั่นต่อไปนะครับ ก็อาจจะได้นำตัวละครที่หลุดโผล่ในซีซั่นแรกกลับมาโผล่ในซีซั่นสองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเรื่อง Yu Yu Hakusho หรือว่าคนเก่งฟ้าประทานนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนควรดูนะครับ แล้วก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับในปีนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ